ผมสิกินไส้มันก่อนนะครับนะอันดับแรก ของแซ่บเข้าไป ไส้ปลาไหลนี่เห็นไหมครับ เหลืองๆนี่คือไข่ของเขาครับ กราบสวัสดีนะครับพบกับผมมิลายช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับคลิปนี้มากินต้มเปรตปลาไหลครับต้มเปรตปลาไหลใส่ใบส้มโมงนะครับหลายคนเรียกร้องมา มากมายเสียเหลือเกินนะครับนะมื้อนี้เลยจัดให้ครับต้มเปรตปลาไหลนะมากินข้าวกันครับ นะ กะ ช่วงนี้ก็มีข่าวตำรวจคลั่งอะเนาะ บ่ได้พาดพิงถึงเพิ่นแต่ว่าสิมาเว้าให้ฟังถึงการแก้ปัญหานะครับคนเฮาก่อนมันสิคลั่งมันก็สิเครียดก่อนแม่นบ่ครับ เพื่อนร่วมงานนี่ก็สำคัญนะครับนะ เมื่อเห็นเขาเครียด วิธีแก้ไขเขาเครียดเฮ็ดจั่งใดครับบ่แม่นให้ไป ผู้บังคับบัญชาหรือว่าหัวหน้าไปคุยนะครับนะเพราะว่าเราบ่รู้ว่าความเครียดของเขาเกิดจากหยังบางทีมันเครียดกับงาน เครียดกับหัวหน้าส่วนมากอะนะ เครียดกับหัวหน้าแล้วให้หัวหน้าไปปลอบแฮ่งสิซ้ำหนักกว่าเก่านะครับนะ วิธีการปลอบควรสิให้คนที่เขารู้จักหรือคนที่เขาสนิทคนที่เขาเชื่อใจไปปลอบมันสิได้ง่ายขึ้นครับเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมบ่ซั้นก็ แฮ่งเครียดเรื่องงานอยู่แล้วแฮ่งเครียดนำหัวหน้าอยู่แล้วให้หัวหน้าไปปลอบแฮ่งหนักกว่าเก่าอีกนะครับแฮ่งสิเตลิดเปิดเปิงไปกว่าเก่าอีกนะ ดังนั้นก็ ก่อนที่เขาสิคลั่งก็ เราก็ต้องเห็นเขาเครียดก่อนแม่นบ่ครับนะ ก่อนมันสิลามไปเราก็ต้องดับไฟแต่ต้นลมก่อนไปปลอบเขาไปปลอบประโลมเขานะครับ ก่อนสิเกิดเรื่องใหญ่เนาะก็ แสดงความเสียใจนำครับนะ มาครับมากินข้าวนำกันมื้อนี้ครับ ปลาไหลก็แพงๆเศรษฐกิจบ่ดี ปลาไหลเลยแพง โลละ250 บาทโอ้ ผมซื้อเนื้อกินดีบ่ แต่ก็โดนๆเที่ย บ่ได้กินหลายมื้อแล้วเดะต้มเปรตปลาไหลนี่ ญ้อนว่ามันแพงครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิกินบ่ให้เหลือแม้ทั้งกระดูกนะ เพราะว่ามันแพง ต้องกินให้คุ้ม ไข่พร้อมต่อตัวนี้ เป็นหยังเนาะ มันเป็นเกิดมาเป็นอาหารของคนเรา มาครับมา นี่ ผมสิกินไส้มันก่อนนะครับนะอันดับแรก ของแซ่บเข้าไป ไส้ปลาไหลนี่เห็นไหมครับ เหลืองๆนี่คือไข่ของเขาครับ อื้อฮือ อา แซ่บคัก แพงกว่าเนื้อปานใดครับปลาไหลอยู่เนี่ย โล250อา อืม <coughs> อ๋อมีหลานคนหนึ่งทักมา ว่าอากินข้าวไม่ค่อยยิ้มเลยว่า จากปกตินะถ้าคนเห็นภายนอกก็สิว่าเป็นคน ใจร้ายคนดุๆแต่ที่จริงบ่แม่นครับเป็นคนตลกครับ <chuckles> ส่วนมากสิเป็นคนตลกเสียมากกว่า ถ้าเบิ่งภายนอกอะสิเห็นเป็นคนดุๆ แต่ที่จริงบ่แม่นครับเป็นคนตลก <chuckles> อะไรนะซื้อฉานมาใส่ไก่ <chuckles> ครับ นี่ อืม อืม ต้มใส่ใบส้มโมง ครับ ไอ้ริมเลือดของมันเนี่ยครับ มันมีความหวานคล้ายๆตับเลยครับ แต่บ่แม่นไปกินเลือดงัวแล้วซดเลือดงัวอุ๊ยหวานหวานบ่แม่นนะครับเลือดงัวน่ะมันบ่มีรสชาติหยังเลยครับผมสิบอกให้ สู้เลือดปลาไหลบ่ได้ดอก หวานของแท้เลือดปลาไหลเนี่ย ขออนุญาตกินทั้งกระดูกนะครับเพราะว่าของมันแพง เราจะกินไม่ให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว <laughs> เนี่ยตรงท้องมันจะมีความมัน ติบข้าววางไกลหลาย <laughs> สาวหาบ่ถึง เราจะกินไม่ให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว ปลาไหลถ้ามันจ่อยแล้ว เอามากินทั้งโตต้มทั้งโตนี่ บ่แซ่บนะครับ กระดูกมันที่รู้สึกว่ากระดูกมันสิยาวขึ้นนะ เวลาเอามายำเนี่ย รู้สึกว่ามันมีแต่กระดูกนะ ถ้าขังไว้โดนหลาย บ่ไหว กระดูกหัวรู้สึกว่าแข็งเหลือเกินครับ มันตัวใหญ่ กระดูกแข็ง ไว้ส่ำนี้เนาะ กระดูกแข็งอีหลีหัวมัน บ่ไหว มีเนื้ออยู่เด้ เอาละ <coughs> โอเคนะครับ สุดท้ายนี้จบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนต์ ขอบคุณใจ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ